ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน วิญญาณผีมาเยือน ขอเล่าเรื่องคนที่ตายไปแล้วแต่ว่ามาให้เห็น แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าฉันตาฝาดหรือว่าเห็นเข้าจริงๆเรื่องมีอยู่ว่าฉันรู้จักกับเด็กชายวัยรุ่นคนหนึ่งอายุประมาณสัก16 ปีมีชื่อว่ากล้า เขาตามพ่อแม่มารับจ้างทำงานก่อสร้าง เยื้องๆหน้าบ้านฉัน เป็นลูกมือช่างทั่วไปเพราะว่าทำงานได้ทุกอย่างตั้งแต่แบกปูนขนดินทาสีจิปาถะสารพัด นอกจากงานประจำที่ทำอยู่แล้ว ถ้าว่างวันไหนเขาก็จะมารับจ้างทำงานบ้านให้ฉัน นับตั้งแต่ปลูกต้นไม้ไดหญ้าตลอดจนปัดกวาดเช็ดถู บางวันยังทำกับข้าวให้กินอีกต่างหาก เข้าเข้าออกบ้านฉันได้เป็นประจำ จนมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับลูกและสามีฉันด้วย บ้านเราอยู่กัน3 คนเท่านั้น ฉันไม่ได้เป็นแม่บ้านเต็มตัวเพราะว่าต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ฉันและสามีรับราชการทั้งคู่ ฉันเป็นคนค่อนข้างจะขี้เกียจมากกับงานบ้าน คนใช้ก็ไม่มีเพราะว่าไม่มีเงินจ้าง ได้อาศัยไหว้วานเด็กคนนี้ เขาเป็นที่ถูกอัธยาศัยและถูกชะตากับฉันเป็นอย่างมาก เพราะว่าใช้ทีไรก็ไม่เคยขัดสักที เขาให้แรงงานฉันก็ตอบแทนด้วยเงิน ต่างฝ่ายต่างไม่เอาเปรียบกัน เมื่อคุ้นเคยกันนานเข้า ในที่สุดทั้งฉันและเขาก็ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ที่จะมาตักตวงต่อกันแล้ว ตอนนี้เราก็มีแต่น้ำใจที่จะให้กันกล่าวคือ เขาไม่อยากจะได้เงินทองจากฉัน พอให้ก็ปฏิเสธไม่รับ ฉันเองก็ไม่อยากจะให้เขามาเป็นแม่บ้านและแม่ครัวให้เพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย อยากให้เขาได้ร่ำเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเยี่ยงคนอื่นๆที่อยู่ในวัยเดียวกัน ฉันก็พอจะอุปการะเขาได้ ทั้งไม่อยากจะให้ระเหเร่ร่อนตามพ่อแม่ไปรับงานที่ต่างๆโดยไม่มีที่อยู่ที่กินเป็นหลัก หนังสือหนังหาก็ไม่ได้เรียน จะต้องกลายเป็นกรรมกรไปทางชาติ ความคิดของฉันและเขาตรงกัน เขาอยากอยู่บ้านฉัน ไม่อยากไปไหนอีกแล้ว ฉันพูดกับพ่อแม่เขาเรียบร้อย เป็นอันว่าหมดสัญญางานก่อสร้างที่จะแล้วเสร็จในอีกไม่ถึง10 วันเขาก็พร้อมที่จะมาอยู่บ้านฉันทันที แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หลังจากที่พูดคุยเป็นที่พอใจในวันนั้น รุ่งขึ้น ฉันกลับจากทำงานในตอนเย็นก็ได้ข่าวว่า กล้าตกจากที่นั่งร้านขณะที่ขึ้นไปทาสีบนอาคารตึกชั้นสูง ขณะที่พ่อแม่ นั่งปูกระเบื้องอยู่ที่พื้นล่าง เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ทันทีที่ได้รับฟัง ฉันก็รีบไปโรงพยาบาลตามคำบอกเล่า พบพ่อแม่เขาเขาบอกว่ากล้าสิ้นใจไปก่อนหน้าที่ฉันจะมาถึงชั่วโมงกว่าๆลูกชายเขาอยากพบฉันมากๆฉันงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนทำอะไรไม่ถูก ไม่ได้ขอเข้าไปดูศพ เพราะอะไรก็ไม่ทราบ พ่อแม่เขาติดต่อเช่ารถและจะนำศพไปเผาที่จังหวัดยโสธรในวันนั้นเลย รถมาเขาก็จะไปกันในทันที เพราะว่าญาติพี่น้องของเขานั้นอยู่ที่นั่น เมื่อไม่มีโอกาสได้ไปเผา ฉันได้แต่ฝากเงินทำบุญ ทำได้แค่นั้นเอง แล้วก็ขับรถกลับบ้าน คืนนั้นฉันนอนไม่หลับทั้งคืน มีความรู้สึกยังไงบอกไม่ถูก จิตใจสลดหดหู่ บรรยากาศภายในบ้านฉันเองก็ดูวังเวงชอบกล จนฉันมีความกลัวฝังอยู่ลึกๆตกกลางคืนนอนหลับหลับตื่นตื่นไม่หลับสนิท มองเห็นภาพเขาตลอดเวลา พอรุ่งเช้าก่อนเข้าที่ทำงาน ฉันไปทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้เขาทันที คืนที่สอง ความรู้สึกเหมือนคืนแรก พอเช้าฉันก็ปฏิบัติเช่นเคย คือซื้อของทำสังฆทานให้เขาอีก ฉันอดนอนมา2 คืนเต็มๆ พอถึงคืนที่สามฉันก็รู้สึกง่วงและอ่อนเพลียมาก แต่หลับไม่สนิท ในใจมันคิดกังวลสับสนอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกัน สามีและลูกหลับกันไปหมดแล้ว ประมาณ 2:00 เห็นจะได้ ได้ยินเสียงกดสัญญาณหน้าประตูบ้าน ฉันงง เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าที่บ้าน3 ทุ่มไปแล้ว เราจะไม่รับโทรศัพท์หรือว่าเปิดประตูรับใครทั้งสิ้น เสียงมันดังเป็นระยะระยะ และกดยาว บางครั้ง กดแบบรัวๆติดๆกัน จนฉันทนไม่ไหวต้องไปดู ใครมาอุตริเรียกหรือว่ามาหาในเวลาแบบนี้ สามีกับลูกนอนขี้เศร้าจริงๆหลับสนิท ไม่มีทีท่าว่าจะได้ยินเสียงใดๆเลย ฉันต้องเดินลงไปข้างล่างคนเดียว ฉันไม่ได้อยู่ในสภาพของคนที่ง่วงงัวเงียลุกจากที่นอน เพราะว่าตั้งแต่ล้มตัวลงนอนไม่ได้หลับเลย นอนลืมตาโพลง สติสัมปชัญญะยังครบบริบูรณ์ ฉันเปิดประตูบ้านก้มหารองเท้าแตะมาใส่เพื่อที่จะเดินไปเปิดประตูรั้ว แต่แล้ว ฉันก็แทบจะขาดใจตายอยู่ตรงนั้น เพราะว่ายังไม่ทันออกเดิน เพียงแค่เงยหน้าขึ้นมามองตรงไปที่ประตูรั้ว ภาพที่เห็นชัดๆอยู่ตรงหน้าประตูก็คือ นายกล้า ผู้มาเยือนยามวิกาลนั่นเอง เป็นเขาแน่ๆตาฉันไม่ฝาด ฉันจำเขาได้อย่างแม่นยำ ฉันรีบหันหลังกลับเข้าบ้าน ไม่ลืมที่จะปิดประตู เพราะว่ากลัวว่าเขาจะตามฉันมา เรี่ยวแรงของฉันมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ขาแข้งมันชา กระปรกกระเปรี้ยไม่มีแรงเดิน ต้องโซซัดโซเซคลานขึ้นบันไดกลับห้องนอน ใจเต้นแรงแล้วก็สั่นไปหมด เปิดประตูห้องนอนได้ฉันก็พุ่งเหลาแทรกลงไปตรงกลางระหว่างพ่อกับลูก น้ำหนักตัวฉันทุ่มลงไปจนที่นอนยวบ แต่สามีกับลูกชายก็ยังไม่รู้สึกตัว คงหลับกันสบาย ไม่ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้น เวรกรรมจริงๆ ที่มีทั้งลูกและสามียังคงหลับสนิทเหมือนคนตาย เป็นเพื่อนไม่ได้เลย ฉันนอนใจเต้นระทึก มีความกลัวซึมแทรกไปทุกขุมขนของร่างกาย หูคอยตะแคงฟังตลอด อยากรู้ว่าเขาไปหรือยัง แต่ก็ไม่กล้าลุกขึ้นมาดู แต่ทุกอย่างก็เงียบเป็นปกติ รุ่งเช้า เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามและก็ทั้งซ้ายขวาถามว่าใครมาเยี่ยมเยียนเพราะว่าเสียงออกดังสนั่นหวั่นไหว เสียงมันคงจะดังมากขนาดปลุกให้ชาวบ้านตื่นได้ บางคนเขาต้องลุกขึ้นมาชะโงกหน้าต่างดู เขาเล่าว่าเขาเห็นผู้ชาย ยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านฉัน แต่เขาเห็นหน้ากันไม่ถนัดเพราะว่ามองไม่ชัด ถ้าเขาเห็นหน้าถนัด ทุกคนจะเป็นพยานให้กับฉันได้อย่างดีเลยว่า เมื่อคืนนี้ฉันเห็นผีจริงๆคนในซอยบ้านฉันรู้จักกันหมดเพราะว่าเป็นซอยตื้น มีบ้านปลูกกันอยู่ไม่ถึง20หลัง อะไรเกิดขึ้นบ้านหลังไหนจะได้ยินทั่วถึงทุกบ้าน คืนนั้นแปลกมาก คนตื่นกันหมด แต่หมาไม่ตื่น เพราะไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าหรือว่าหอนเลย บ้านฉันไม่มีหมาก็จริง แต่บ้านตรงกันข้ามเขามีหมา ผีออกมาเดินให้เห็น ทำไมมันถึงได้เงียบไปหมด หรือว่ามันหลับกันหมดทุกตัวก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่ชอบพูดมาก ก็ตอบไปว่า ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น เขาจะคิดว่าเรานอนขี้เซาหูหนวกหูตึง ก็แล้วแต่จะคิด ขี้เกียจจะเล่า เพราะว่าเล่าแล้วเรื่องมันยาวต้องมีการซักไซ้ไล่เลี่ยงกันแน่ แล้วก็ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์กันยืดยาว ต้องตอบคำถามซ้ำๆซักๆอีกหลายวัน จึงตัดบทไม่รู้ไม่เห็นดีที่สุด และให้มันจบไปเลย ฉันแปลกใจตัวเองอยู่จนถึงทุกวันนี้ ตอนที่เขายังไม่ตาย ฉันอยากให้เขามาอยู่ด้วยกันที่บ้านเป็นห่วงเป็นใย แต่พอเขาตาย ทำไมฉันกลัวจับใจ เขาไม่มีพิษสงใดๆ มีแต่จะมาช่วยฉัน เขาอุตส่าห์มาหา แต่ฉันหนีเขาอุตลุด เขาน่าจะไปหาพ่อหาแม่หรือว่าญาติพี่น้องของเขาแทนที่จะมาหาฉัน ทุกคนจะได้ดีใจมาก และคงไม่มีใครกลัวอย่างฉัน ต่อไปนี้ ฉันจะไม่เป็นห่วงเป็นใย หรืออนาทรต่อใครอีกแล้ว ตายแล้วเกิดคิดถึง และมาเยี่ยมฉันอย่างรายนี้หรือว่าซาบซึ้งฉันมาก อาจจะมาขอบใจก็ได้ใครจะไปรู้ ถ้าเห็นผีอีกครั้งฉันช็อกแน่ เห็นทีจะต้องกลายเป็นผีตามเข้าไปด้วย ฉันยังไม่อยากจะตาย ลูกฉันยังเล็ก ทุกวันนี้ ฉันได้แต่ภาวนาอย่าให้มีผีตนใด มาให้ฉันได้เห็นอีกเลย เชื่อหรือยัง ว่าฉันเห็นผีจริงๆคนตายไปแล้ว มาปรากฏให้เห็นอย่างนี้ ถ้าไม่เรียกว่าผีแล้ว เราจะเรียกว่าอะไรกันล่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ